ถูกจองจำไว้ด้วยกลองทองเขาครอบครองแค่เพียงร่างกาย รักไม่มีความหมาย ไม่เหลืออะไร เป็นแค่นกในกรงสวยๆไม่มีทางจะบินไป
และแล้วในที่สุดก็ถึงวันที่เฮียกลับมา ทุกคนมารอต้อนรับเฮียที่หน้าบ้าน ยกเว้นคุณนายที่สี่ที่โดนกิมลังใช้ให้ไปตัดหญ้าที่สนามหญ้าหลังบ้าน
ทำอะไรอยู่อาคำแก้ว ไปตัดหญ้าทำไม คนใช้บ้านเรามีเยอะแยะ จะเปิดค่ายทหารได้แล้ว ทำไมไม่เรียกคนใช้
อ้าว ก็กิมลังบอกว่าอาเฮียบอกให้คำแก้วเป็นคนใช้ของกิมลัง
ลื้อบ้าไปแล้วอาคำแก้ว คนใช้จะมาเป็นเจ้านายลื้อได้ยังไง ลื้อเป็นคุณนายของบ้าน ลุกๆ เนื้อตัวมอมแมมไปหมดแล้ว ลื้ออะโดนอากิมหลังหลอกแล้ว
เออเออเออกะกิมลังไม่เกี่ยวนะคะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเดี๋ยวกิมลังขอตัวไปทำกับข้าวก่อนละกันจำได้ว่าหุงข้าวไว้เดี๋ยวมันจะไหม้ซึ้งหมดนะคะเฮียขอตัวนะคะ
แกหยุดเดี๋ยวนี้นะอีนางกิมลังอีบ้า ตายจริง นี่คำแก้วโดนอีนางกิมลังหลอกเหรอคะ เอิม ไม่เป็นไรค่ะ โกรธคือโง่ โมโหคือ crazy เอาเป็นว่าคำแก้วไม่ถือสากิมลังละกันค่ะ ไม่ worry หรอกค่ะ เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ย เรื่องเล็กยิ่งกว่าลาขึ้นชุดชั้นในอีก
หลังจากคุณนายที่สองได้รวบรวมภาพถ่ายและหลักฐานต่างๆ ที่แสดงได้ว่าคุณนายที่สามแอบไปมีชู้ที่โรงงิ้ว คุณนายที่สองรีบหอบหลักฐานเข้าไปหาอาเฮียที่ห้อง
เฮียคะ ฉันมีเรื่องจะมาบอกค่ะ
ลือจะมาฟ้องอัวว่าคุณนายที่สามแคะขี้มูกแล้วมาป้ายหน้าลืออีกใช่ไหม เรื่องเดิมๆเฮ้อ
ไม่ใช่ค่ะ ดิฉันจะมารายงานว่าเมื่อหลายคืนที่ผ่านมา ดิฉันได้เฝ้าติดตามพฤติกรรมของโรสมาโดยตลอด เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าโรสชอบออกไปเที่ยวโรงงิ้วอยู่เป็นประจำทุกสัปดาห์ ดังนั้นจึงทำให้เกิดความสงสัยว่าทำไมเธอถึงได้ไปที่นั่นบ่อยนักหนา เมื่อเวลา 13:25 น.เราจึงได้ส่งทีมงานแอบไปติดตามวิถีชีวิตของโรส ผลปรากฏว่าช่างภาพมือดีได้ถ่ายภาพตอนที่โรสกำลังจูบปากกันกับชู้ได้ที่โรงงิ้ว และนี่คือภาพหลักฐาน จบข่าว
บ้านางเหมยกวย มันกล้าทำกับอัวขนาดนี้เชียวหรือลือนี่เป็นคนดีจริงๆเอาคุณนายที่สองอัวขอบใจลือมาก แต่มันคงจะดีกว่านี้ ถ้าลือหัดไปฉีดโบท็อกซ์และดูดสิวเสี้ยนบริเวณจมูกออกไปบ้างอัวให้ตังค์ลือไปเสริม ไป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 
ทำไม ทำไม รักเฮียมากขนาดนี้ เฮียถึงไม่เคยเห็นคุณค่าของเราเลย
ถ้าบังเอิญเจอคน10 คน10 คนนั้นก็เป็นเพื่อนเธอ คงมีแต่ฉันเสมอที่เธอไม่เคยทักทาย ในบรรดาใครๆเพื่อนเธอที่มีที่เธอเคยจำชื่อไว้ ฉันก็แน่ใจ คงไม่มีชื่อฉันอยู่ แอบมีใจให้เธออย่างนี้แอบยินดีเมื่อเธอสุขสม อยู่กับฝันเล็กๆหวังลมๆคนเดียว แค่วูบเดียวจริงๆที่เหมือนว่าเธอจะหันมามองแลเลี้ยวอาจเป็นแค่เสี้ยวเดียวแค่นี้ก็ดีใจ ฉันไม่รู้หรอกนะก็ไม่รู้หรอกนะอยากถึงแค่เธอมากอย่างนี้ ทั้งที่รู้ว่าเธอไม่เห็นฉันมีตัวตน ต่อให้ไม่มีที่ยืนในหัวใจและไม่เคยจะอยู่ในสายตาอาจเป็นเหมือนดังลมอยู่ข้างๆเธอที่เธอไม่สนใจ ต่อให้ใจเธอเองจะรักใครและไม่เคยใยดีกันสักคน คนที่เธอไม่แลคนไม่มีตัวตน ก็ยังมีเธอทั้งคนยืนอยู่ในหัวใจ แอบมีใจเธออย่างนี้แอบยินดีเมื่อเธอสุขสม อยู่กับฝันเล็กๆหวังลมๆคน เดียว แค่วูบเดียวจริงๆที่เหมือนว่าเธอจะหันมามองแลเลี้ยว อาจเป็นแค่เสี้ยวเดียวแค่นี้ก็ดีใจ ฉันไม่รู้หรอกนะก็ไม่รู้หรอกนะอยากถึงแค่เธอมากอย่างนี้ทั้งที่รู้ว่าเธอไม่เห็นฉันมีตัวตน ต่อให้ไม่มีที่ยืนในหัวใจและไม่เคยจะอยู่ในสายตาอาจเป็นเหมือนดังลมอยู่ข้างๆเธอที่เธอไม่สนใจ ต่อให้ใจเธอเองจะรักใคร และไม่เคยใยดีกันสักคน คนที่เธอไม่แลคนไม่มีตัวตน ก็ยังมีเธอทั้งคนยืนอยู่ในหัวใจ